Love at First Bike วันนี้พามาข้ามสะพาน อุโมงค์ ระหว่างพุทธมณฑล มามหาวิทยาลัยมหิดล สภาพอุโมงค์นี้สวยงาม เราใช้อุโมงค์นี้ข้าม มาจาก พุทธมณฑล เพื่อเข้ามายังมหาวิทยาลัยมหิดล กันหลายครั้ง และนี่ก็เป็น
ทางทะลุไปถึงอุโมงค์
ที่นี่ก็เป็นทาง ผ่านเข้ามาถึงมหาวิทยาลัยมหิดล อันนี้เป็นบ้านเรือนไทย